ความตระนี่ขวางกั้นการทำให้แจ้งซึ่งมักผลทิ่กุทั้งหลายเพราะไม่ละทำห้าอย่างบุคคลจึงไม่ควรเข้าอยู่ซึ่งปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตชฌานไม่ควรเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปฏิผลสกทาคามิผลอนาคามิผลอรหัตตผลทำห้าอย่างเป็นอย่างไรคือ ความตระหนีอาวาสความตระนีตระกูลความตระหนี่ลาบความตระหนีวันนะความตระหนี่ธรรมความตระนีคือมนทินพิกุทั้งหลายมนทินแปดประการนี้มีอยู่8ประการเป็นอย่างไรคือมนมีการไม่ท่องบนเป็นมนทินความไม่หมั่นเป็นมนทินของเรือน ความเกียจคร้านเป็นมนทินของผิวพันธุ์ความประมาทเป็นมนทินของผู้รักษาความประพฤติช,ชั่วเป็นมนทินของหญิงความตรณีเป็นมนทินของผู้ให้อกุศลรธรรมอันเป็นบาปเป็นมนทินแท้ทั้งโลกนี้และโลกหน้าเราจะบอกมนทินที่ยิ่งกว่ามนทินนั้นคืออวิชชาเป็นมนทินอย่างยิ่ง เหตุให้ไปนรกสวรรค์ภิกุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการและไม่ละมนทินสามประการย่อมจะถูกเก็บไว้ในนรกเหมือนถูกขังฉะนั้นธรรมสามประการเป็นอย่างไรคือ 1. เป็นผู้ทุศีลและไม่ละมนทินแห่งความเป็นผู้ทุศีล 2. เป็นผู้ริษยาและไม่ละมนทินแห่งความริษยา สเป็นผู้ตรณีและไม่ละมนทินแห่งความตระณีพิขุทั้งหลายบุคคลประกอบด้วยทำสามประการนี้และไม่ละมนทินสามประการนี้แลจะต้องตกนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ฉะนั้นพิขุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยทำสามประการละมนทินสามประการย่อมจะประดิษฐานบนสวรรค์เหมือนถูกนำเอามาวางไว้ฉะนั้น ทำสามประการเป็นอย่างไรคือ 1. เป็นผู้มีศีลและละมนทินแห่งความเป็นผู้ทุศีล 2. เป็นผู้ไม่ริษยาและละมนทินแห่งความริษยา 3. เป็นผู้ไม่ตรณีและละมนทินแห่งความตรณีพิกุททั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยทำสามประการนี้และละมนทินสามประการนี้แล ย่อมจะต้องได้ขึ้นสวรรค์เหมือนกับเชิญไปวางไว้ฉะนั้นวิบากของคนตรณีและไม่ตรณีเทวดาทูลถามว่าชนเหล่าใดในโลกนี้เป็นคนตรณีเหนียวแน่นเขาดีแต่ทําการกีดขวางคนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่วิบากของคนพวกนั้นจะเป็นเช่นไรและสัมปรายภพของเขาจะเป็นเช่นไร ข้าพระองค์มาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาคฉไหนข้าพระองค์จึงจะรู้ความข้อนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าชนเหล่าใดในโลกนี้เป็นคนตรนีเหนียวแน่นดีแต่ว่าเขาทำการกีดขวางคนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือยมโลกถ้าหากถึงความเป็นมนุษย์ ก็เกิดในสกุลคนยากจนซึ่งจะหาผ้าอาหารความร่าเริงและความสนุกสนานได้โดยยากคนพานเหล่านั้นต้องประสงค์สิ่งใดแต่ผู้อื่นเขาย่อมไม่ได้แม้สิ่งนั้นสมความปรารถนานั่นเป็นผลในพบนี้และพบหน้าก็ยังเป็นทุกคติอีกด้วยเทวราทูลถามว่าก็ข้อนี้ข้าพระองค์เข้าใจชัดอย่างนี้ แต่จะทูลถามข้ออื่นกับพระโคดมชนเหล่าใดในโลกนี้ได้ความเป็นมนุษย์แล้วรู้ถ้อยคำปราศจากความตรณีเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นผู้มีความเคารพแรงกล้าวิบากของชนเหล่านั้นจะเป็นเช่นไรและสัมปรายภพของเขาจะเป็นเช่นไรข้าพระองค์มาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาค ฉไนข้าพระองค์จึงจะรู้ความข้อนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าชนเหล่าใดในโลกนี้ได้ความเป็นมนุษย์แล้วรู้ถ้อยคําปราศจากความตรณีเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นผู้มีความเคารพแรงกล้าชนเหล่านั้นย่อมปรากฏในสวรรค์อันเป็นที่อุบัติหากถึงความเป็นมนุษย์ ย่อมเกิดในสกุลที่มั่งคั่งได้ผ้าอาหารความร่าเริงและความสนุกสนานโดยไม่ยากพึงมีอำนาจแผ่ไปในโภกรัพย์ที่ผู้อื่นหาสะสมไว้บันเทิงใจอยู่นั่นเป็นวิบากในภพนี้ทั้งภพหน้าก็เป็นสุขติซั์ในอริยวินัยในยะที่หนึ่งพิขุทั้งหลาย รั์ห้าประการเหล่านี้มีอยู่ห้าประการเป็นอย่างไรคือทรัพย์คือศรัทธารัพย์คือศีลทรัพย์คือสุตตะรัพย์คือจาคะทรัพย์คือปัญญาพิขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือศรัทธาเป็นอย่างไรพิขุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศรัทธา ย่อมเชื่อปัญญาเครื่องตัดสรู้ของตถาคตว่าแม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลาจากกิเลสเป็นผู้ตัดสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างจมแจ้งเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรมนี้เรียกว่าซั์คือศรัทธาพิขูทั้งหลายก็ซั์คือศีลเป็นอย่างไรพิขูทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จเป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี้เรียกว่าทรัพย์คือศีลพิกุทั้งหลายก็ทรัพย์คือสุตตะเป็นอย่างไรพิกุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นพะหูสูตรทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะเป็นผู้ได้สดับมามากทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิซึ่งทำทั้งหลายอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรมรรันพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงนี้เรียกว่าทรัพย์คือสุตตะพิกุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือจาคะเป็นอย่างไรพิกุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีใจปราศจากมนทินคือความตระหนีอยู่ครองเรือนมีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุม่มยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปันนี้เรียกว่ารัพย์คือจาคะ พิขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือปัญญาเป็นอย่างไรภิขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาอันอย่างถึงความตั้งขึ้นและความเสื่อมไปเป็นอริยะชำระก,กิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบนี้เรียกว่าทรัพย์คือปัญญาพิกุทั้งหลายนี้แลทรับห้าประการ ผู้ใดมีความเชื่อในตถาคตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวมีศีลอันงามอันพระอริยะชอบใจสรรเสริญมีความเลื่อมใสในพระสงฆ์และมีความเห็นตรงบัณฑิตท,ทั้งหลายกล่าวผู้นั้นว่าไม่เป็นคนขัดสนชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์เพราะเหตุนั้นผู้มีปัญญาเมื่อนึกถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงประกอบศรัทธาศีลความเลื่อมใสและความเห็นธรรมเนืองเนืองเถิดทรัพย์ในอริยวินัยในยะที่สองพิขูทั้งหลายทรับเจ็ประการเหล่านี้มีอยู่เจ็ดประการเป็นอย่างไรคือทรัพย์คือศรัทธาทรัพย์คือศีลทรัพย์คือหิริทรัพย์คือโอตตะปะรั์คือสุอสอออตะสตะ รัพย์คือจาคะทรั์คือปัญญาพิกุทั้งหลายก็ทรัพย์คือศรัทธาเป็นอย่างไรพิขุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศรัทธาย่อมเชื่อปัญญาเครื่องตัดสรู้ของตถาคตว่าแม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลาจากกิเลสเป็นผู้ตัดสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างจมแจ้งเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรมนี้เรียกว่าซั์คือศรัทธาที่ขูทั้งหลาย ก็ทรัพ์คือศีลเป็นอย่างไรพิกุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์เป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จเป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี้เรียกว่า ซั์คือศีลพิขุทั้งหลายก็ซั์คือฮิริเป็นอย่างไรพิขุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีความละอายคือละอายต่อกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตละอายต่อการถูกต้องอกุศลธรรมอันเป็นบาปนี้เรียกว่าซั์คือฮิริพิขุทั้งหลายก็ซั์คืออดตปะเป็นอย่างไร ภิกุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีความสะดุ้งกลัวคือสะดุ้งกลัวต่อกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตสะดุ้งกลัวต่อการถูกต้องอกุศลธรรมอันเป็นบาปนี้เรียกว่าซัพ์คือโอดตปะพิกุทั้งหลายก็ซัพ์คือสุดตะเป็นอย่างไรพิกุทั้งหลาย อริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นพระหูสูตรทรงสุดตะสั่งสมสุดตะเป็นผู้ได้สดับมามากทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิซึ่งทำทั้งหลายอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงนี้เรียกว่า รัพย์คือสุดตะพิขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือจาคะเป็นอย่างไรพิขุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีใจปราศจากมนทินคือความตระหนีอยู่ครองเรือนมีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุม่มยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปันนี้เรียกว่าทรัพย์คือจาคะพิคุทั้งหลายก็ซัพย์คือปัญญาเป็นอย่างไรพิคุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาอันอยังถึงความตั้งขึ้นและความเสื่อมไปเป็นอริยะชำระก,กิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่าทรัพย์คือปัญญาภิกุทั้งหลายนี้แลซับเจ็ดประการทรัพย์คือศรัทธาศีลอิร,ริโอตะตะสุตตะจาคะและปัญญาเป็นที่เจ็ดซั์เหล่านี้มีแก่ผู้ใดเป็นหญิงหรือชายก็ตามบัณฑิตเรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้ไม่ยากจนชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นท่านผู้มีปัญญาเมื่อระลึกถึงคําสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายพึงประกอบศรัทธาศีลความเลื่อมใสและการเห็นธรรม